ยาว ก็ผมจะบอกอะไรอย่างเงี้ยนะผม ผมไม่เคยสุ่มแบบนี้มาก่อน งั้นผมจะไปสุ่มบัตรเกยหน้าดูว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผม ไปดูกันนะครับผม มารอบดึก ครั้งแรกจัดไปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ใครจะสุ่มก็สุ่มได้ มาครั้งแรกไป ไป คนนี้กัน ไม่ใช่ นี่ครั้งสุดท้ายนะผม ว่าจะเกิดไม่เกิดมาดูกันเลย
เอนชัวร์ชวนคุณมันออกกำลังกาย และเสริมด้วยเอนชัวร์ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิด ซึ่งวิตามินซี บี หก บี สิบสอง และเหล็กมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เอนชัวร์กลิ่นธัญพืช
ก็แค่นี้ครับผมชวนทิ้งลิงก์